โอ้ ปลาไหล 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 โอ้ เร็ว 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 เบิ่งพี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่ปลาไหลแม่ พู้นน่ะ หมุนริ้ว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 อยู่ สวัสดีครับ ของหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานบ่าวเอกอีก ทีมงานหากินถิ่นอีสานบ่าวเอก เป็นไง สวัสดีครับ เป็นไงครับ น้องชายนะครับ จากภูเฮานะครับ น้องชายที่เพิ่นมาอยู่บ้านนี่แหละ เพิ่นมาหาอยู่หากินนำมื้อนี้พี่น้องนะครับ มื้อนี้เพิ่นพามาใส่เพีย ทางล่างพี่น้องนะ ทางล่างเจ้าของพี่ ไกลคักไกลแน่นะครับ แต่ผมใส่ขึ้นมาแล้ว ผมยามขึ้นมาแล้วรอบนึง
บ่ได้หลายส่ำผู้กองดอก ได้สองตัวหนึ่ง
เนี่ย
ปลาไหลสองตัว
ลองยามมึงแล้วบ่
<coughs> นี่ได้ครับ ได้ดอก
ใส่มึงกันนะ โอ้ มีคนต้องขังอย่างดีอะที
ลูกชายก็มานำ
เออ ไอ้ลูกชาย โอ้
ไอ้
รอบแรกพี่น้องย่างขึ้นมา
กินเลิกโพด
เออ เอา นะครับ ส่วนผมได้แด้
ผู้กอง ผู้กองได้หลาย
เออ ผมได้แด้ พอได้นี่ละ จัก พอได้อยู่ได้กินนี่ละ ปลาสี่ห้าตัวนะครับ นี่ละ รอบแรกผมใส่รอบแรกผมย่างขึ้นมาพี่น้องนะครับ บัดนี้จะได้กินข้าวกินน้ำซะก่อนนะครับ จังสิได้ออกไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนถ่ายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนะครับ โอ้ย ตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ มีเยาวชนมานำหลายคนนะครับ เพิ่นมาเรียนรู้วิธีหากินถิ่นอีสาน วิธีหากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ตอนนี้กินข้าวซะก่อนนะครับ ผู้บ่าวน้อยนะครับ เพิ่นบ่เคยมาท่งจักเทื่อ เขาแต่เห็นนี่แหละพี่น้องนะครับ เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่นะครับ แต่ถ้าเบิ่งรอบสองว่าจะเป็นจังใดครับ รอบแรกบ่ได้ถ่ายครับพี่น้อง เอานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงกันแล้วพี่น้อง พู้น ทีมงานพรานเอกนะครับ ลูกหลานลงกันแล้วพู้น ไฟมองๆแมงๆอยู่ทางพุ้นพี่น้อง ส่วนผมเพิ่งมานะครับ โอ้ย ใส่เบ็ดกบไป พู้นน่ะ เจือนเตือนเจียนเทียนอยู่ บ่มาซาจักเม็ดกบก็ได้ ไปพี่น้อง ลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิคือบ่ ยามมื้อคืนครับ โอ้ย ลูกหลานมันเอาปลามาขังไว้นี่ มันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นกบข่อยอะ เดี๋ยวมันสักก่อน รอบนี้สิหมานคือรอบเมื่อกี้บ่พี่น้อง โอ้ยบ่ฮู้จักมันอันนี้ไหม มันเป็นทางไหม ผมบ่ฮู้จักหม่อง ผมบ่ฮู้จักหม่องไอ้น้ำตื้นน้ำลึก อย่างนี้มันดึงไปพุ่น ผมก็เลยบ่ฮู้จักหม่องไหนหม่องน้ำตื้นน้ำลึก สวบอย่างอยู่ไกลแท้ ธรรมดานี่ผมสิใส่น้ำตื้นๆ หม่องโน้นๆ ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเนี่ย แถวนี้บ่ฮู้จักเลยว่าหม่องไหนลุ่ม หม่องไหนลุ่ม หม่องไหนโนน มาค่ำๆ บ่เห็นฮอด มาค่ำๆ บ่เห็นฮอดหม่องใส่ มานำเขาซื่อๆ พี่น้อง มานำน้อง โอ้ พรานเอกลงมาเหรอ เอา เบ็ดผมหลังนึงอยู่นี่ ไปใส่นอกบ้านเนี่ย เนี่ย ผมใส่ไว้เนี่ยพี่น้อง โอ้ย เพีย เพีย พี่น้อง พี่ ถืกหยังเนาะเนี่ยเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเบิ่งก่อนครับพี่น้อง คิดว่าน่าจะเป็นปลาไหล เป็นแนวนี่ โอ้ ปลาไหล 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 โอ้ เร็ว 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 โอ้ ปลาไหลใหญ่ โอ้ ตัวบักใหญ่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่ปลาไหลแม่ พูดอะ หมุนริ้ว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  เออ หมุนนก นี่พี่น้อง สดสดเลย เห็นบ่พี่น้อง เพีย เพีย โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลาไหลเก่า มันปลาไหลใหม่เด้นี่ เอ้ย บักใหญ่พี่น้องเอ้ย พูดอะ แม่มันเกือบโลแล้วคิดว่า บักไซโลเลยล่ะพี่น้อง มึงบักไซโลพี่ล่ะพี่น้อง เปิด คิดว่า ปลดบ่ได้หรอก น่าจะลิบเมฆ โอ้ เดี๋ยว เอาใส่ถุงซะก่อน ยังมาเจ้าของได้ โอ้ตัวใหญ่อีดีพี่น้อง โอ้ย ผ่านงูเหลือม นี่พี่น้องเนี่ย ผ่านงูเหลือม เอาถุงแล้ว มันกันนะ โอ้ ปลดได้อยู่เว้ยเกือบรุดพี่น้อง เกือบรุดเกือบรุด โอ้ ได้การแล้วได้การแล้ว โอ้ยพี่น้องไอ้ตัวใหญ่เขายีรีปลาไหลไหมพูดอะ เออไป หมูนั่นเมื่อเหรอพี่น้อง ไปหน่อยครับมันตา หมูนั่นเมื่อเหรอพี่น้อง เดี๋ยวผมพูดนะ ไปเข้าไปเข้า มาทานพี่น้องมาทาน คุ้มเลยตัวนี้ โอ้บักไง โอ้พี่หลังนึงอะ พี่ละพันคอเขาลุมอุ้มอยู่พี่น้องเห็นบ่บ่ เดี๋ยวผมขอลงเบิ่งก่อนครับว่ามันคืออหยัง อยู่บ่เนาะ โอ้ไอช่อนพี่น้องไอช่อน เป็นตัวแล้วตัวนี้เติบ พูดอะ ไอช่อนนี่พี่น้องคนนี้ เฮีย โอ้ยอหย่างคือบ่สด นี่พี่น้อง เฮีย ปึ๊บ นี่ตัวยังไง ตัวยังไงมันบ่สดโอ้ กินลึกๆไหม อันจะได้ตัวยังไงไปขังกับบ่ได้โอ้ย มีป่าอยู่ทั้ง เสียดายเสียดาย แต่ก็ถือว่าได้ที่เขามันละ นี่มันเก้านี่ละ โอ้โหตัวใหญ่ๆงาม มึงไง เอาคือเก่ามันละ ใหญ่ๆเลย ปลาก็ไข่แดงอยู่ดอกทางนี้ก็ได้พี่น้อง แต่มันห่าง นี่ตัวหนึ่ง ปลายังนี่ โอ้ไอช่อน <coughs> กินก็กินเลือกเลือกกี่ขี้ดี นี่กี่ขี้เดียนนี่ อ้าปากได้ไหมล่ะ อ้าปาก ปลดออกให้ โอ้ย โอ้ย หลีบเมฆพี่น้องเอ้ย เงี้ยขี้ไก่เดียนนี่มันโตบ่ ปลาโตบ่สดก็ยังเงี้ยลอยพี่น้อง เอายามมาแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ปลาไหล กับปลาคอใหญ่ ซ้ำเขานั่นละ ปลากับบ่ได้มาหลายถ้าเมื่อคืนน่ะพี่น้องบ่เคยจังตอนหัวค่ำ นะครับถือว่าโอเคเลย มันหมานนะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ นะครับเอาคืนเช้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง น้ำหมอกไว้พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกไหลอีหลี มันเป็นแต่ฝนหมดทะเนาะบาดเนี่ย <laughs> ไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับเมื่อคืนนี้ก็ผมว่าหมานมาอยู่ดอก ได้บักเกือกใหญ่ปลาไหลใหญ่กับปลาคอใหญ่อยู่ยามเมื่อคืนน่ะ นะครับ ส่วนยามมื้อเช้าจะเป็นจังไดไปเบิ่งครับพี่น้อง แท้เขาเจ้าขาดคักทางเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาเจ้าบ่ปั้น เพราะว่านาเขาเจ้าลุ่ม เอ้ย แม่นหยังเนาะเนี่ย เอ้า ปลาตัวเนี่ย โอ้ ปลา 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 พี่น้อง ปลา ปลา เดี๋ยว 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 นี่ มันสิหลุด มันสิหลุด โอ้ กินเลิกอยู่ โอ้ ปลาตัวงามอยู่เว้ย ได้การอยู่ดิ ไปเถอะพี่น้อง ปลาตัวงาม ทางนี้ปลาตัวใหญ่ แต่หันทาง มันก็ตั้งนั่งตรงข้ามทางไปนะผมทางนั้น โอ้ย สวบอยู่กลางไฮ่นา พี่ละหัวหูหนูก็ยกกับว่าอัด เพราะว่าทางนี้มันเป็นทางน้ำพี่น้อง เมื่อคืนนี้หลังนี้เลยพี่น้อง ถือปลาไหลใหญ่ ถือบักใหญ่ เฮ้ย ไปหมุนลงควงลงควงอยู่พี่ละ บักเกือกใหญ่ <coughs> มื้อเช้ามาเอาถือปลาเข็งน้อย โอ้ย ยังมื้อเช้ามาถือปลาเข็งน้อยพี่น้อง ปลาเข็งน้อยกะแดดเดียว เข้าท่าแท้อยู่ดิ แดดเดียวไว้ถ้าทอดนี่ตำบักหุ่ง ว่าแต่มีผู้หา ว่าแต่มีผู้เอียบ ว่าแต่มีผู้คั่วให้พี่น้องผมเนี่ย ใส่เบ็ดใส่ขอเนี่ย ใครได้ทำแม่เรามักคั่ว พระเริ่มลั่นระฆังมองมองแล้ว ทางใดก็ได้ ทางนี้เป็นทางลุ่มบ่ได้แท้นะ ผมมันว่าสิใส่โน้นๆ บ่ได้แท้ มันลงแต่ลุ่มพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังนี้มาดึงดีแท้ มันยังดึงกัน โอ้ย โอ้ย ปลาตัวนี้แม่ ปลา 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 พี่น้อง ปลา เดี๋ยว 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 ไอช่อน ไอช่อน โอ้ย ว่ามันโน้นทางเนี่ยเหลียวมาไกลๆนั่น เออเทื่อทางนี้มันเป็นนาลุ่ม ปลาเลยบ่ปานใด ความจริงนานี่มันต้องใส่โน้นๆครับ แต่ก็ได้อยู่ดอกว่ายังมาเช้าอะ พอได้กินอยู่ปลาตัวงาม ห่างๆแทนตัวงาม ทางน้าเจ้าของฟังนั่นมันทีแทนตัวน้อย เดี๋ยวเขาเจ้าวัน นาลุ่มข้างหลังเขาเจ้าบ่ปานเอากันแท้ เขาเจ้าบ่หัวซากันแท้เลย มันจะหวดน้ำเกี่ยวหรอเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เริ่มกลมเลยไหมทางนี้ไหม อ่ะเดี๋ยวแล้วครับพี่น้อง นะครับ ปลาก็ได้มาแด้ แต่สู่กลางคืน <coughs> สู่ยามมื้อคืนบ่ได้พี่น้อง แต่ยังมื้อนี้ใครได้แต่ยามมื้อเช้ามันมีปลาตัวใหญ่ตัวงาม นะครับแล้วก็ได้ผักกระแยงไปนำ ผักกระแยงสิเอาไปปลูกพี่น้องนี่ นี่เอาไปปลูกครับผักกระแยงทางอื่นมีบ่นะครับทางบ้านผมนี่ต้มใส่ปลาออมใส่กบใส่เขียดแซ่บหลายพี่น้องนะครับเอาถ้ากินนี่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมากดไลค์กดแชร์นะครับที่นี่อย่าลืมเด้อกดติดตามให้น้องนุ่งมีกำลังใจสู้ต่อได้นะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับผม